ห้ามย้ายศาลย้ายได้ครับย้ายได้ตลอดเวลาชาวบ้านเขาก็ย้ายกันเป็นเรื่องปกติ พอลาชาวบ้านมีคนมาบอกว่าศาลมีเขาก็จะย้ายย้ายย้ายเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยย้ายเป็นโคตรเป็นเรื่องปกติเลยครับจะเห็นว่าบางบ้านเนี่ยเดี๋ยวพอมีหมอดูมาทักนึงก็ย้ายนี่ก็ย้ายนี่ก็ย้ายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ย้ายไม่ย้ายไม่ใช่ประเด็นครับแล้วก็แต่จริงๆเหนือกว่านั้นคือประเด็นคือไม่จำเป็นต้องมีศาลพระภูมิและไม่จำเป็นต้องมีศาลตายายใดๆทั้งสิ้น เนาะแต่ถ้ามีก็ดูแลดีๆนิดนึงท่านนะครับคราวนี้เนี่ยมาพูดถึงคติความเชื่อว่า เขาบอกคนเราเนี่ยเวลาต้องบอกก่อนนะว่าศาลพระภูมิศาลตายายไม่ใช่คติความเชื่อของพุทธนะครับไม่ใช่พุทธศาสนานะครับแต่ว่าถ้ามีก็แล้วแต่มีก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ทำให้ถูกเวลาเขาตั้งเนี่ยเขาจะตั้งศาลพระภูมิก่อน แล้วค่อยมีศาลตายายจะไม่สมควรที่จะมีศาลตายายอย่างเดียวเหมือนเนี่ยที่ว่าเนี่ยเขาจะตั้งศาลพระภูมิใหม่ ตามคติความเชื่อของคนไทยก็คือว่าศาลพระภูมิเป็นพระภูมินะครับไม่ใช่เจ้าที่นะเป็นคติทางพราหมณ์นะครับเป็นเทวดาองค์หนึ่งที่เกิดจากการเคารพนับถือธรรมชาติและมีการอุปโลกเทวดามามี9องค์เนาะเป็นบุตรคนที่1ของท้าวอะไรแต่ว่าคุณลองไป Google ดูจะรู้ว่าศาลพระภูมิไม่ใช่เจ้าที่ก็จะมีศาลพระภูมิที่เป็นเสาเดียวนะครับแล้วก็มีศาลตายายที่เป็น4เสาศาลตายายคืออะไร ศาลตายายก็คือว่า คนไทยให้ความเคารพนับถือว่าเอ้ยอาจจะมีวิญญาณมีใครที่เคยอยู่พื้นที่นี้มาก่อนแล้วเสียชีวิตลงเราก็ให้เกียรติเขาเนาะในการทำศาลให้เขา พูดง่ายๆคือว่าเป็นการเชิญผีหรือวิญญาณที่อยู่เป็นพื้นที่เดิมเนี่ยให้มาอยู่ที่ศาลคอยปกปักรักษาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณจะไปรู้ได้ไงว่าที่มีอยู่ดีไม่ดีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีก็คือถามว่าจำเป็นต้องมีไหมก็ตอบว่าไม่จำเป็นเพราะคนที่เป็นเจ้าบ้านคือคุณคุณเป็นเจ้าบ้านไม่ใช่ตายายเป็น เจ้าที่โอเคไหมฮะแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยควรจะมีศาลพระภูมิแล้วค่อยมีศาลตายายประมาณนั้น แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นอีกถ้าเกิดว่ามันมีแล้วอยากตั้งใหม่ตั้งได้เลยเปลี่ยนได้ย้ายได้ถ้าไม่อยากตั้งไม่อยากมีก็ไม่ต้องทำ
ต้องทำพิธีไหม
ตามนั้น ต้องทำพิธีไหมต้องมีการบอกกล่าวครับเพราะว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณเป็นเจ้าที่นั้นคุณต้องบอกกล่าวว่าเรากำลังจะทำอะไรทำเพื่ออะไร เนาะ จะทำธุรกิจซากรถจะไม่ให้คนที่ตายตามมาต้องทำอย่างไร <laughs> คือแม่โดยปกติเขาเอาโดยธรรมชาติก่อนนะครับว่า ถ้าทำธุรกิจอะไรพวกนี้อย่างทำซากรถซากอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยตามมากับรถเท่าไหร่อยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดาเขาไม่มีความผูกคนจะไม่ได้ผูกพันรถมากเท่ากับแบบบ้านที่ดินทรัพย์สมบัติอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีจริงๆมันก็คือเหมือนการทำฌาปนะทั่วไปครับโดยการ ส่วนใหญ่เอาง่ายๆถ้าเป็นคนไทยแล้วเนาะก็นิมนต์พระมาใช่ไหมทำพิธีสวดส่งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามทำไงแล้วก็ทำบุญบ่อยๆในพื้นที่นั้นก็โอเคครับ